ข้อที่แปดนะคะ จากการสำรวจชาวบ้านจากหมู่บ้านสี่แห่ง จำนวนแปดร้อยคน เกี่ยวกับวิธีปรุงอาหาร ที่รับประทานเป็นประจำโดยให้เลือกเพียงหนึ่งวิธี จากการต้มผัดทอดปิ้งย่าง และวิธีอื่นๆ ได้ผลสำรวจดังแผนภูมิแท่งส่วนประกอบต่อไปนี้ ข้อมูลตามนี้นะคะ คำถามข้อที่หนึ่งนะคะ ถ้าแต่ละหมู่บ้านมีชาวบ้านที่ตอบแบบสำรวจจำนวนเท่ากัน จงหาจำนวนชาวบ้านที่รับประทานอาหารที่ปรุงด้วยการทอดเป็นประจำ การทอดอยู่ตรงนี้นะคะ ข้อที่หนึ่ง เนื่องจาก แต่ละหมู่บ้าน มีชาวบ้าน ที่ตอบแบบสำรวจจำนวนเท่ากัน จะได้ว่า มีชาวบ้าน ตอบแบบสำรวจ หมู่บ้านละ สองร้อยคน ดังนั้น มีจำนวนชาวบ้าน ที่รับประทาน อาหาร ที่ปรุงด้วยการทอด เป็นประจำ ทั้งหมด ก็จะเป็น ยี่สิบสอง ส่วนด้วย หนึ่งร้อย บวก ยี่สิบห้า ส่วนด้วย หนึ่งร้อย บวก สิบแปด ส่วนด้วย หนึ่งร้อย บวก สิบเอ็ด ส่วนด้วย หนึ่งร้อย แล้วก็คูณด้วย สองร้อย ก็จะเท่ากับ เจ็ดสิบหก ส่วนด้วย หนึ่งร้อย คูณ สองร้อย นะคะ ตัดตัด ก็จะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบสอง คน ต่อไปข้อที่สองนะคะ ถ้ามีชาวบ้านที่ตอบแบบสำรวจจากหมู่บ้าน A จำนวน หนึ่งร้อย คน จากหมู่บ้าน B จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คน และจากหมู่บ้าน D จำนวน ห้าสิบ คน จงพิจารณาว่าจำนวนชาวบ้านในหมู่บ้าน A ที่รับประทานอาหารที่ปรุงด้วยการผัดเป็นประจำ มากหรือน้อยกว่าจำนวนชาวบ้านในหมู่บ้าน C ที่รับประทานอาหารที่ปรุงด้วยการผัดเป็นประจำนะคะ หมู่บ้าน A นะคะ ปรุงด้วยการผัด ตรงนี้นะคะ แล้วก็หมู่บ้าน C ตรงนี้นะคะ ข้อสอง เนื่องจาก ชาวบ้าน ที่ตอบแบบสำรวจ จาก หมู่บ้าน A จำนวน หนึ่งร้อย คน จะได้ว่า มีชาวบ้าน ในหมู่บ้าน A ที่รับประทาน อาหาร ที่ปรุง ด้วยการผัด เป็นประจำ จำนวน สามสิบเอ็ด ส่วนหนึ่งร้อย คูณด้วยหนึ่งร้อยนะคะ ตัดตัดก็จะเป็น สามสิบเอ็ด คนนะคะ ต่อไป เนื่องจาก สำรวจ ชาวบ้าน จากหมู่บ้าน สี่แห่ง จำนวน แปดร้อย คน โดย มีชาวบ้าน ที่ตอบ แบบสำรวจ จากหมู่บ้าน A จำนวน หนึ่งร้อย คน จาก หมู่บ้าน B จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คน และ จาก หมู่บ้าน D จำนวน ห้าสิบ คน จะได้ว่า มีชาวบ้าน ใน หมู่บ้าน C ที่รับประทาน อาหาร ที่ปรุงด้วย การผัด เป็นประจำ จำนวน ก็จะเป็น ยี่สิบ ส่วนด้วย หนึ่งร้อย คูณกับ แปดร้อย ลบ หนึ่งร้อย ลบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลบ ห้าสิบ ก็จะเท่ากับ ยี่สิบ ส่วนด้วย หนึ่งร้อย คูณ ห้าร้อย ตัดตัดก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อย คน ดังนั้น มีชาวบ้าน ใน หมู่บ้าน A ที่รับประทาน อาหาร ที่ปรุงด้วย การผัด เป็นประจำ น้อยกว่า ชาวบ้าน ในหมู่บ้าน C ที่ รับประทาน อาหาร ที่ปรุง ด้วยการผัด เป็นประจำ อยู่ หนึ่งร้อย ลบ สามสิบเอ็ด เท่ากับ หกสิบเก้า คน ต่อไปข้อ สาม นะคะ จงพิจารณาว่าข้อความต่อไปนี้เป็นจริง เป็นเท็จ หรือไม่สามารถสรุปได้ว่า เป็นจริงหรือเท็จ พร้อมทั้งให้เหตุผลประกอบ สามจุดหนึ่ง ชาวบ้านที่รับประทานอาหารที่ปรุงด้วยการทอดเป็นประจำ มีจำนวนน้อยกว่า ชาวบ้านที่รับประทานอาหารที่ปรุงด้วยการต้มเป็นประจำ สามจุดสอง ชาวบ้านในหมู่บ้าน B ที่รับประทานอาหารที่ปรุงด้วยการผัดเป็นประจำ มีจำนวนมากกว่าชาวบ้านในหมู่บ้าน C ที่รับประทานอาหารที่ปรุงด้วยการปิ้งย่างเป็นประจำ สามจุดสาม ชาวบ้านที่รับประทานอาหารที่ปรุงด้วยการทอดเป็นประจำ มีจำนวนน้อยกว่าชาวบ้านที่รับประทานอาหารที่ปรุงด้วยการผัดเป็นประจำ สามจุดหนึ่ง สามารถ สรุป ได้ว่า เป็นจริง เนื่องจาก ในแต่ละหมู่บ้าน มี ร้อยละ ของ ชาวบ้าน ที่ตอบแบบสำรวจ ที่รับประทานอาหารที่ปรุงด้วยการทอดเป็นประจำน้อยกว่าร้อยละของชาวบ้านที่รับประทานอาหารที่ปรุงด้วยการต้มเป็นประจำ ไป สามจุดสอง ไม่สามารถสรุปได้ว่าเป็นจริงหรือเท็จเนื่องจากถ้าสมมุติว่ามีจำนวนชาวบ้านที่ตอบแบบสำรวจจากหมู่บ้าน B และ C เท่ากันจะได้ว่าในกลุ่มผู้ตอบแบบสำรวจชาวบ้านในหมู่บ้าน B ที่รับประทานอาหารที่ปรุงด้วยการผัดเป็นประจำมีจำนวนมากกว่าชาวบ้านในหมู่บ้าน C ที่รับประทานอาหารที่ปรุงด้วยการปิ้งย่างเป็นประจำแต่ถ้าสมมุติว่ามีชาวบ้านที่ตอบแบบสำรวจ จากหมู่บ้าน B จำนวน หนึ่งร้อย คน และมีชาวบ้าน ที่ตอบแบบสำรวจ จาก หมู่บ้าน C จำนวน สองร้อย คน จะมี ชาวบ้าน ที่ตอบแบบสำรวจ จากหมู่บ้าน B ที่ รับประทาน อาหาร ด้วยการผัด เป็นประจำ จำนวน ยี่สิบห้า ส่วนด้วย หนึ่งร้อย คูณ หนึ่งร้อย ก็เท่ากับ ยี่สิบห้า คน และ มีชาวบ้าน ที่ตอบแบบสำรวจ จากหมู่บ้าน C ที่รับประทานอาหาร ด้วย การปิ้ง ย่าง เป็นประจำ จำนวน สิบสี่ ส่วน หนึ่งร้อย คูณ สองร้อย ตัดตัดก็จะเป็น ยี่สิบแปด คน นั่นคือ ใน กลุ่มผู้ตอบ แบบสำรวจ จะได้ว่า ชาวบ้าน ในหมู่บ้าน B ที่ รับประทาน อาหาร ที่ ปรุงด้วยการผัด เป็นประจำ มีน้อยกว่า ชาวบ้าน ในหมู่บ้าน C ที่รับประทาน อาหารที่ปรุงด้วย การปิ้ง ย่าง เป็นประจำ ต่อไป สามจุดสาม ไม่ สามารถ สรุปได้ว่า เป็นจริงหรือเท็จ เนื่องจาก ถ้าสมมุติว่า มีจำนวนชาวบ้าน ที่ตอบแบบสำรวจ จาก ทั้งสี่หมู่บ้าน เท่ากัน จากข้อหนึ่ง จะได้ว่า มีชาวบ้าน รับประทานอาหาร ที่ปรุง ด้วยการทอด เป็นประจำ หนึ่งร้อยห้าสิบสองคน และ มีชาวบ้าน ที่ รับประทานอาหาร ที่ปรุงด้วย การผัด เป็นประจำ ก็จะเป็น สามสิบเอ็ดส่วนหนึ่งร้อย บวก ยี่สิบห้าส่วนหนึ่งร้อย บวก ยี่สิบส่วนหนึ่งร้อย บวก เจ็ดส่วนหนึ่งร้อย คูณด้วย สองร้อย ก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบหก คน นั่นคือ ในกลุ่ม ตอบแบบสำรวจ ชาวบ้าน ที่รับประทานอาหาร ที่ ปรุงด้วย การทอด เป็นประจำ มีจำนวนน้อยกว่า ชาวบ้าน ที่รับประทานอาหาร ที่ ปรุงด้วยการผัด เป็นประจำ แต่ถ้าสมมุติว่า มีชาวบ้าน ที่ตอบแบบสำรวจ จากหมู่บ้าน A B C และ D เป็น หนึ่งร้อย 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 และ ห้าร้อย คน ตามลำดับ จะมีชาวบ้าน ที่รับประทานอาหาร ที่ปรุงด้วยการทอด เป็นประจำ ทั้งหมด ก็จะเป็น ยี่สิบสอง ส่วนด้วย หนึ่งร้อย คูณ หนึ่งร้อย บวก ยี่สิบห้า ส่วนด้วย หนึ่งร้อย คูณ หนึ่งร้อย บวก สิบแปด ส่วนด้วย หนึ่งร้อย คูณ หนึ่งร้อย บวก สิบเอ็ด ส่วนด้วย หนึ่งร้อย คูณ ห้าร้อย ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ คน และมีชาวบ้าน ที่รับประทานอาหาร ที่ปรุงด้วยการผัดเป็นประจำ ทั้งหมด สามสิบเอ็ด ส่วนด้วย หนึ่งร้อย คูณ หนึ่งร้อย บวก ยี่สิบห้า ส่วนด้วย หนึ่งร้อย คูณ หนึ่งร้อย บวก ยี่สิบ ส่วนด้วย หนึ่งร้อย คูณ หนึ่งร้อย บวก เจ็ด ส่วน หนึ่งร้อย คูณ ห้าร้อย ก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คน นั่นคือ ในกลุ่มผู้ตอบแบบสำรวจ ชาวบ้าน ที่รับประทานอาหาร ที่ปรุงด้วยการทอด เป็นประจำ มีจำนวนมากกว่า ชาวบ้าน ที่รับประทานอาหาร รับประทานอาหาร ที่ปรุงด้วย การผัด เป็นประจำ